สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆ จอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลาย ๆ เกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม jujutsusoulbound เกมมือถือมหาเวทผนึกมารแนว Idle RPG เวอร์ชันใหม่ เปิดใหม่บนสโตร์ไทย เล่นได้ทั้ง Android และ iOS ครับเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ภาพสวย 3D นะครับผม ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละครที่ควรรีหาวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนแล้วก็คนไทยเล่นเซิร์ฟไหน อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่คำสั่ง Give Code ครับ ให้ทุกคนกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับผม อัปเดตให้ตลอดนะ ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละคร ผมขออนุญาตขึ้น tier ตัวละครให้นะครับ tier ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมดอยู่ 5 tier นะ tier S tier A tier B tier C แล้วก็ tier D ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่อยู่ใน tier S ครับผม ตัวละครที่อยู่ใน tier นี้นะผมก็จะเป็นตัวละครระดับ SP ทั้งหมดเลยนะครับผม อาจจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดภายในเกมณ patch ปัจจุบันณตอนนี้นะครับผมนะก็จะมีทั้งหมด 8 ตัวเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมนะเราสามารถใช้เล่นได้ทั้ง PVP และ PVE นะครับผมนะเล่น Arena นะครับ เล่นผ่านด่านไต่หอคอย ลง dungeon ตีบอสนะครับผมเล่นได้หมดนะสำหรับตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมแล้วก็เกมนี้นะผมเราต้องหาตัวซ้ำด้วยนะครับผมนะ เพื่อทำการอัพดงอัพดาวเนาะขึ้น 6 ดาว 7 ดาวนะครับผมมันก็จะปลดล็อกนะครับผม level skill นะครับปลดล็อกการใส่ rune การใส่เครื่องรางอาวุธพิเศษอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะแล้วก็ตัวละครระดับ 5 ดาวระดับ SP นะครับผมเกมนี้เราสามารถได้รับฟรีจากกิจกรรมเนาะสุ่มหาตัวละคร SP ฟรีแล้วก็หาได้จากตู้กาชาปองนะครับผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่เริ่มต้นใหม่สามารถสุ่มหาได้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครนะครับผม 8 ตัวที่อยู่ในคอน ที่อยู่ใน tier S นะครับผม เราควรรีหาเป็นอย่างยิ่งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมนะ สุ่มให้ได้สัก 2 ตัวถึง 3 ตัวนะครับผมก็เล่นได้สบายๆแล้วเนาะแล้วก็ให้หาตัวซ้ำด้วยเนาะเกมนี้ถ้าเราขึ้น 6 ดาวก็เล่นได้สบายๆแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวเกมมันแจกฟรีเนาะแล้วก็แจก ตัวละคร SP เรื่อยๆนะครับผมนะ นะครับ เป็นอีกหนึ่ง tier นะครับผมที่เราควรรีหาเลยเนาะสำหรับ ตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมเล่นได้ทั้ง PVP และ PVE นะครับผม แนะนำผู้เล่นใหม่นะผมเริ่มต้นมาให้รีหานะครับผม8ตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ถัดมาครับ tier A นะครับผม4ตัวละครนี้ก็ สามารถ เล่นได้เหมือนกันนะครับผมเนาะเล่นได้ทั้ง PVP และ PVE นะครับ แล้วก็เราจะได้รับฟรีเนาะ มันจะเป็นระดับ SSR นะตัวที่4เนาะเมงูมินะได้รับฟรีตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับผมนะแต่แนะนำนะครับผมให้หาตัวซ้ำเนาะอัพขึ้น6ดาวถึง7ดาวก็เล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมนะ ถ้าใครจะปั้นก็แนะนำนะครับผมมันก็เล่นได้จนจบเกมด้วยเหมือนกันนะ แต่ต้องหาตัวซ้ำให้เยอะๆไว้นะครับผมนะถัดมา tier B ครับ tier B นะครับผมใช้ดีแค่ตอนต้นเกมนะครับผมไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวนะ แต่ใช้ตอนต้นเกมนะผมก็โอเคอยู่นะครับผม ถัดมา tier C แล้วก็ tier D ครับผม มีติดไว้ใน ID แล้วก็เอาไว้เป็น ตัวกินเนาะเอาไว้ให้ตัวที่เราจะอัพดาวกินจะดีกว่านะครับผมนะไม่แนะนำให้ปั้นใช้นะครับผมนะถ้าใครจะปั้นใช้ก็แนะนำให้หาตัวละคร tier A จนถึง tier S จะดีกว่านะครับผมนะ ผมขออนุญาตสรุปให้เลยละกันนะผมเราต้องรีหาตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมนะเป็นตัวละครเริ่มต้นที่เราควรรีหาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมนะ สามารถปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยนะครับผมต่อไปเราควรรี ID ตอนไหนนะครับผมเราเล่นถึง chapter ที่ 3 หรือว่าบทที่ 3 ก็พอแล้วนะผมไม่ต้องเล่นต่อเนาะ มันจะปลดล็อกนะครับผมระบบตรงนี้นะครับเป็น กิจกรรมนะครับผมเนาะ login 7 วันแล้วก็ เป็นกิจกรรมแจกตั๋วกาชาเนาะ ให้เรามากดรับตรงนี้เนาะเห็นไหมครับวันที่ 1 แจก 10 ใบแล้วก็ วันที่ 1 ตรงนี้ก็แจก 10 ใบเหมือนกันนะให้เรากดรับให้หมดเลยอันที่มันรับได้นะครับผมนะ จากนั้นให้เรามากรอกโค้ดที่ gift code ตรงนี้เนาะนะครับโค้ดก็ปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้เนาะ แล้วก็ให้เรากดรับให้หมดเลยเนาะอันไหนที่มันขึ้นเป็นกิจกรรมนะครับตรงนี้เนาะกดรับให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะกดซื้อให้หมดเลยเนาะ ที่อันไหนที่มันขึ้นเป็นตั๋วกาชานะครับผม สีเขียวๆแบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับกดรับให้หมดเลยเนาะ เราจะได้รับนะผมตั๋วกาชามานะครับผมประมาณ83ใบแล้วก็เพชรอีกประมาณ 1,500 นะครับผมนะประมาณนี้ จากนั้นครับผม ให้เรามาที่ตู้กาชาปองครับ นี่ตรงนี้นะครับผม กาชาปองจะมีให้เราเปิดอยู่3ตู้เนาะนะครับเราจะได้รับตั๋วกาชานะครับผมตู้ขั้นสูงมา83ใบนะ แล้วก็ตู้แบบเลือกธาตุได้เนาะ15ใบนะครับ ให้เรามาเปิดตู้ขั้นสูงตู้นี้เลยนะครับผมนะเพื่อทำการสุ่มหาตัวละครนะครับที่ผมขึ้น ดูใน tier ให้นะครับผมนะจะเป็นตัวละครที่อยู่ใน tier S เนาะ8ตัวละครนะครับผมให้เราสุ่มหาตู้นี้เลยนะครับ ตู้นี้มันมี rate ในการออกเนาะนะครับระดับ5ดาวนะครับ SSR 5.8% เนาะแล้วก็ระดับ5ดาว SP 0.5% นะครับนะ เราต้องสุ่มให้ได้ตัวละครระดับ SP เนาะ ที่อยู่ใน tier S นะครับผมนะให้ได้สัก 1-2 ตัวก็โอเคแล้วนะครับผมแล้วก็เกมนี้มันมีระบบอัพเลเวลตู้กาชาเนาะยิ่งเราอัพเลเวลสูงมันยิ่งการันตีตัวละครนะครับผมเห็นไหมครับ มันจะมีเลเวลเพดานเลเวลอยู่เนาะยิ่งเราอัพเลเวลมันก็ยิ่งจะการันตีตัวละครออกง่ายนะครับผมนะประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันเนาะ83 โลหรือว่า83ใบนะครับผมเนาะในการสุ่มหาตัวละคร ผมจะสุ่ม10ใบนะครับผมนะ โอเคครับ10ใบแรกครับมา มันการันตีเนาะ80ใบการันตีตัวละคร5ดาวนะครับผมนะ แล้วก็สุ่มให้มันหลุด rate เนาะเฮ้ยการ์ดส้มมา2ครับผม โอ้โห SSR ครับ แพนด้า โอ้ตัวนี้อยู่ tier B นะครับผมโอ้โหโทจิ โอเค10ใบแรกก็ SSR มา2ตัวนะครับโอเค10ใบต่อไป การ์ดส้มมา1ครับ โอ้โหโทจิตัวซ้ำอีกแล้วครับ30ใบต่อไป ใครครับโอ้โห มาฮิโตะครับ มาฮิโตะ tier B นะโอ้โห ออกแต่ tier B นะครับ โอ้โห SR นะครับผม ประมาณนี้เลย การ์ดส้ม2ใบครับ เอ้ยตัวซ้ำโอ้โหตัวนี้จะได้รับฟรีอยู่แล้วเนาะช่วงต้นเกมนะครับ tier B นะ อากิระ อากิระตัวนี้ อยู่ tier โอ้ tier เป็นระดับ SR นะ tier ต่ำนะครับ ตอนนี้เราเปิดไปแล้ว 50 roll นะครับทุกคนนะ มันการันตีที่ roll ที่ 80 เนาะ นะครับ อันนี้ก็ up level แล้วเนาะ เห็นไหมครับ พอเราสุ่มเนาะ กดรับของได้เลยนะครับ เป็นเพชร โอเค อีก 30 roll สุดท้ายครับ สุ่มไปครับ เราค่อยไปรีไอดี รีไอดีเอานะครับผมนะ แค่ 15 นาทีเองนะ รีไอดีเกมนี้นะครับ เฮ้ย โทเกะครับผม นี่มันอยู่ tier ไหนวะ โอ้โห tier C นึกว่ามัน tier สูงๆนะ โอ้โอเค เฮ้ย กัด ลุงมาครับทุกคน SP แน่นอน แต่ต้องลุ้นดูเนาะ เฮ้ย ยูตะครับผม ยูตะ tier S ครับ โอ้โห โอเคครับผม หลุด rate มานะทุกคนนะ roll ที่ 70 นะครับผมนะ ได้รับ อะไรนะ ยูตะนะ tier S นะทุกคนนะ แล้วก็อีก 10 ใบมัน จะการันตีเนาะ โอเค ลองสุ่มดูครับ มันจะได้ตัวไหน อ๋อ ไม่ใช่การันตีนะทุกคน มันจะปลดล็อกให้เราเลือกแบบ นั้นได้นะครับ แบบเลือกปรารถนาได้เนาะ ตัวเกมมันจะการันตีที่ roll ที่ 70 นะครับทุกคนนะ ระดับ SP เนาะ เราต้องสุ่มให้มันหลุด rate นะครับผมนะ เนี่ยครับ ปลดล็อกระบบ ปรารถนาเนาะ แล้วก็ ตู้ขั้นสูงนะผมสุ่มให้ได้ tier S เนาะ ให้ได้สัก 2 ตัวนะครับ ผมได้มา 1 ตัวเนาะ ยูตะนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ตู้ นะครับที่สุ่ม นะครับ หาแบบ เลือกธาตุได้ก็เราก็หา ตัวละครเนาะที่มันอยู่ใน tier S นะครับผมนะ ผมจะ เลือกธาตุนี้แล้วกันเนาะ โอเค กดสุ่มไป เราต้องลุ้นให้มันออกการ์ดสีลุ้งนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับ จะได้รับตัวละครมาเนาะ tier S มาแค่ 1 ตัวนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า เดดนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าระดับ SP เนาะ ยูตะนะครับผม ได้แค่ตัวเดียวนะ เบลีไอดีนะครับผม ลืมมากดรับตรงนี้ด้วยนะ ได้รับเป็น เศษตัวละครนะ กดเปิดไป SR สำหรับที่การรีไอดีนะครับผม ให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ Setting ที่ Other ตรงนี้ครับผมกดที่ Switch Account นะครับ หรือว่าจะกด Select Server ก็ได้เนาะให้เรามากด Select Server ก่อนนะครับผมให้เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ก่อนเนาะ คนไทยเล่นเซิร์ฟไหนนะครับเอเชียนะครับผมนะ APAC เนาะอันนี้จะเป็นเซิร์ฟเอเชียเนาะ จะมีเซิร์ฟอเมริกันเนาะแล้วก็ยุโรปนะครับคนไทยเล่นเซิร์ฟนี้เนาะเอเชียนะครับผม วิธีรี ID แบบที่ 1 ก็ให้เรากด เลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับผมเห็นไหมครับ นะตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 23 เซิร์ฟนะให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะผมที่เราจะรีหาตัวละครเนาะนะครับ ก็รีหาตัวละครเล่นถึงบทที่3เนาะไม่ต้องเล่นต่อออกมากรอกโค้ดกด รับของที่กิจกรรมล็อกอินอะไรพวกนี้เนาะได้รับตั๋วกาชามานะครับ 83 ใบ แล้วก็เพชรอีกประมาณ 1,700 นะครับผมนะประมาณนี้ นะครับจากนั้นก็ให้เรา สุ่มหาตัวละครที่อยู่ใน tier S เนาะระดับ SP นะผมให้ได้สัก 2 ตัวก็ เล่นได้สบายๆแล้วนะครับผมนะ สำหรับวิธีการรี ID แบบที่ 2 ก็ให้เรามาที่ Switch Account ตรงนี้ จากนั้นเรากดไปที่ Guest Login นะครับผมนะจากนั้นก็มันก็จะล็อกอินแบบ Guest เรา แล้วเราก็ เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับผมเนาะหาตัวละครก็ ดูตามที่ tier ผมขึ้นเลย แล้วก็ควรรี ID ตอนไหนก็ตามที่ผมบอกเลยเนาะแล้วก็ ให้เรามากดที่ Quick Register ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเนาะถ้าใครไม่อยากจะล็อกอินแบบล็อกอินแบบ Guest เนาะตรงนี้แล้วก็ กดใส่อีเมลมั่วๆแล้วก็กดใส่รหัสผ่านมั่วๆก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครไม่อยากจะรี ID ก็ไม่ต้องรีก็ได้นะทุกคนนะสำหรับใครที่ไม่อยากจะรี ID เนาะอยากจะเล่นเลยนะครับผมเนาะเพราะว่าเกมนี้มันมีกิจกรรมนะผมแจกตัวละครระดับ SP อยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ผมรอกิจกรรมนี้อยู่เนาะเนี่ย ต้องเล่นถึงด่าน8-20นะครับผมนะ จะได้รับยูตะเนาะเนี่ย ระดับ SP นะครับผมเนี่ยผมก็สามารถขึ้น 6 ดาวได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ จะมีกิจกรรมแจก 3,000 สุ่มเนาะตรงนี้นะครับผมแค่ทำตามกิจกรรมมันนะครับนะได้รับ ตัวละครเนาะเลือกได้1ใน3นะครับผมนะ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมล็อกอินอยู่เนาะที่แจกตัวละครนะเดี๋ยวพาเข้ามาดู กิจกรรมล็อกอินนะครับผมขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับ วันที่ 1 แจกตั๋วกาชา10 ใบวันที่2นะครับแจกไอตัวนี้นะครับที่ผมได้ตัวซ้ำนะโทจินะครับ นี่วันที่ 7 นะครับ ได้รับยูตะระดับ SP เนาะเนี่ยเห็นไหมครับทีนี้ผมก็ได้รับยูตะมาแล้ว 3 ตัวนะผมแบบฟรีๆเลยนะ ประมาณนี้ใครไม่อยากรีก็ไม่ต้องรีก็ได้นะครับผมเนาะ เอาที่สบายใจนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการต่อสู้ของเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นแนว Idle RPG เนาะจัดทีมต่อสู้ 5 ตัวละครนะครับผมนะ ก็กด จัดทีมนะครับ Formation ตรงนี้สามารถกดเลือกรูปแบบทีมได้เลยเนาะแล้วก็ เราสามารถกด Line Up ตรงนี้เพื่อทำการ ปรับเปลี่ยนทีมเนาะเดี๋ยวผมจะเอายูตะออกมานะตรงนี้เนาะแล้วก็ เปลี่ยนโทจิลงมานะครับผมโอเค ประมาณนี้ กดต่อสู้ครับ นี่ครับขนาดยูตะนะครับผมไม่ได้ ใส่ของอะไรนะอย่างเก่งนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ลองมาเล่นดูนะครับใครที่อยากจะเล่นเนาะ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรรีหา วิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนคนไทยเล่นเซิร์ฟไหนของเกม jujutsusoulbound นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ